ค่ะวันนี้เราก็จะมาสอนทำสายคล้องแมสสไตล์ไทยๆกันนะคะ มาดูวัสดุอุปกรณ์ค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ใช้เชือกไนล่อนขนาดประมาณ1มิลนะคะ มาคล้องใส่ตัว ตะขอพลาสติกนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ตัวบานพับเล็กๆนะคะ มาพับเพื่อ ล็อกตัวเชือกนะคะ ให้แน่นๆนะคะ ไม่หลุด ใช้คีมนะคะ บีบบานพับ เข้าหากันอย่างนี้ค่ะ ให้แน่นๆ แล้วก็ตัดปลายเชือกที่เลยออกมานะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้น เราก็เอาเข็มก้นทองนะคะ มาสอดใส่ตัวเชือกไนล่อนนะคะ ตัวนี้ต้องใช้เข็มก้นทองนะคะ ที่รูค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็ร้อยลูกปัดไปค่ะ ตัวนี้เราจะร้อยสลับสีนะคะ สีละ5เมตร ตัวนี้เป็นลูกปัด ไม้ขนาดเล็กนะคะ น่าจะประมาณ3มิลค่ะ ตัวนี้ ร้อยสลับสีนะคะ สีน้ำตาลแล้วก็สีครีมค่ะ อย่างละ5เม็ดค่ะ ร้อยอย่างนี้ไป ให้ได้ 20 เม็ดค่ะ ในเซตแรกนะคะ ตัวเชือกไนล่อนเราจะวัดขนาดประมาณ 80 เซนติเมตรไว้ก่อนนะคะ พอร้อยเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำดอกแก้วที่เราเย็บแล้วนะคะ ดอกแก้วผ้าฝ้ายมา ร้อยใส่ต่อเลยค่ะ นะคะ ตอนนี้เราจะใช้วิธีการเอาดอกแก้วมาชนด้านหลังกันนะคะ ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เราสามารถดัดแปลงได้หลายๆแบบนะคะ ถ้าเรามี หลอดฝ้ายนะคะ หลอดฝ้ายเราก็เอามาใช้ในการ สลับกับตัวลูกปัดได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ชนที่ตรงด้านหลังกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ร้อยลูกปัด แบบเดิมไปอีกนะคะ สลับสีไปอีกอย่างละ5เม็ดค่ะ ร้อยไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าดึงไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวเข็มก้นอาจจะใหญ่กว่ารูลูกปัดหน่อย แล้วก็ใช้ คีมหนีบนะคะ มาหนีบตัว เข็มไว้แล้วก็ดึงนะคะร้อยอย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆสลับสีตัวนี้ถ้าเราต้องการเป็นสีเดียวเราก็ใช้สีเดียวได้นะคะ แต่อันนี้คือครูจะสอนวิธีการสลับสีให้อย่างละ5เม็ดก็ได้ค่ะ อย่างละเม็ดก็ได้ สีน้ำตาล1สีครีม1ให้ได้ขนาดที่เราต้องการนะคะ ก็คือความยาวที่พอดี หลังจากนั้นเราก็ใช้ดอกแก้วมา ร้อยให้คล้ายกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ร้อยเข้าไปแบบนี้ ดอกแก้ว2ดอกค่ะ ครูจะมีวิธีการสอน การทำดอกแก้วไว้อยู่ในคลิปเก่าๆนะคะ สามารถไปหาดูได้ค่ะ ดึงออกมาให้เรียบร้อยค่ะ อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาร้อยลูกปัดต่อค่ะ ให้เหมือนกับอีกฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ก็คืออย่างละ5เม็ดให้ได้20แบบนี้นะคะ ครบแล้วเอา เชือกออกค่ะ มาคล้องใส่ตัวตะขอพลาสติกค่ะ เราก็จะใช้บานพับ มาล็อกตัวเชือกเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับอีกฝั่งตรงข้ามค่ะ ค่ะ ล็อกให้เหมือนอีกฝั่งครั้งแรกที่เราทำนะคะ ดึงให้เชือก เข้ามาแน่นๆที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้คีมหนีบบานพับลงค่ะ พับให้แน่นแล้วก็ตัดตัวเชือกตรงปลายออกนะคะ ให้เรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้สายคล้องแมสน่ารักน่ารักสไตล์ไทยๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเชือกไนลอนตัวนี้จะทนมากนะคะ เป็นเชือกที่เหนียวแล้วก็แข็งแรงมากค่ะ ไม่ขาดง่ายค่ะ ตัวนี้ใช้งานได้นานเลยค่ะ ถ้าเรามีตัวห่วงสำหรับใส่แว่นตาเราก็เอามาใส่ตรงตะขอได้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถจะใส่เป็นตัวสายคล้องแว่นตาได้เหมือนกันค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม คลิปต่างๆที่ลงไว้นะคะ แล้วคราวหน้าจะหา งานฝีมือ ดีๆที่สามารถประกอบอาชีพได้นะคะ มาให้เราได้ฝึกทำกันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ